เดี๋ยวนี้คุณธวัฒน์นานๆทีถึงจะได้มาออกรอบ งานยุ่งเหรอครับ
ครับช่วงนี้ผมกำลังหารือกับกลต.เรื่องจะระดมทุนเพื่อขยายกิจการอยู่ครับ เลยต้องใช้เวลากับการเตรียมการต่างๆและศึกษาข้อมูลมากหน่อย
เอ๊ะ กลตที่ว่านี่คือตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเป็นคนละหน่วยงานกันเลยกลต.คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เป็นองค์กรของรัฐที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ให้ทำหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาและกำกับดูแลตลาดทุนไทยทั้งระบบโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดทุนนี้ด้วยครับ
อ้าว เห็นชื่อมีคำว่าตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตลาดเพื่อการซื้อขายหลักทรัพย์เช่นหุ้น ส่วนกลต.จะทำหน้าที่ดูแลทั้งตลาดทุนไทยและดูแลให้ตลาดหลักทรัพย์มีระบบการซื้อขายชำระราคาและส่งมอบหลักทรัพย์อย่างเรียบร้อยเพื่อให้ผู้ลงทุนมั่นใจว่าจะได้รับหลักทรัพย์หรือเงินค่าขายในจำนวนและภายในเวลาที่ถูกต้อง
อ๋อ เข้าใจละ หน่วยงานหนึ่งเป็นตลาดสำหรับซื้อขาย อีกหน่วยงานหนึ่งดูแลภาพรวมของตลาดทุน ก็ดีนะ
และกลต.ก็ยังมอบหมายให้ตลาดหลักทรัพย์ทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการตรวจสอบติดตามความผิดปกติต่างๆในการซื้อขายหลักทรัพย์ที่เป็นการเอาเปรียบผู้ลงทุนอื่นๆด้วยนะครับเช่นปั่นหุ้น โดยถ้าตลาดหลักทรัพย์พบความผิดปกติก็จะส่งเรื่องมาให้กลต.ทำการตรวจสอบในเชิงลึกและลงโทษผู้ทำผิดต่อไป เพราะกลต.มีหน้าที่ดูแลตลาดทุนไทยและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนครับ
งั้นถ้าผมสนใจจะลงทุน ผมก็มั่นใจได้สินะ ว่ามีหน่วยงานของรัฐมาช่วยดูแลให้
มั่นใจได้ครับ กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช